มากนะคะลุงฝากถึงนะคะยายจันศรี
เลย นะ ลุงไม่ได้ว่าอะไรเลยบันทึกเลย เสียงก็ตามนั้นนะการสนทนาก็อยู่ประมาณนั้น
อืม อืม
การทำการซื้อเครื่องบดมะพร้าวการซื้อเครื่องบดมะพร้าว
อืม มันหมอเนาะ
กลุ่มนั้นมีกี่คนกลุ่มนั้นมีกี่คน
อืม
ต้องเห็นด้วยกี่คน
อืม
ถ้าเขาไม่เห็นด้วยจะต้องซื้อได้ไหมจะซื้อได้ไหมเครื่องบดมะพร้าวต้องซื้อได้ไหม
ลุงใหม่อะเนาะ
มันไม่เกี่ยวนะเสียงที่บันทึกอยู่แค่นั้น มันไม่เกี่ยวจะมีใครซื้อไม่ซื้อด้วยไม่สนใจ นะพ่อพระเอกไม่สนใจเพราะพ่อพระเอกซื้อเครื่องบดมะพร้าวมาใช้เอง
อืม
นะมันไม่เกี่ยวกับกลุ่ม
อืม
กลุ่มอยากทำอะไรก็ทำ
เรื่องมันยาวเนาะ
นะ แป้งดาวอังคารมันซื้อเครื่องบดมะพร้าวมาในราคา 4,500
อืม
แต่มันไปบอกคนในกลุ่มเลี้ยงด้วง30ครัวเรือนว่ามันซื้อมาในราคา 12,000ดูที่ดูความเอาเปรียบมันนี้
โอ้โห โอ้โห
ดูนิสัยการเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบของมันนี่ซื้อเครื่องเปล่ามาราคา 4,500 โดยไม่มีมอเตอร์
อื
ใครเป็นคนสั่งเครื่องบดมะพร้าวให้แม่น้องเป็นคนสั่ง
ม อื
แม่น้องไปปรึกษากับ
ม
พ่อพระเอกแม่นางเอกที่สามแยก
อื
บ้านกุนบุญ
ม
สามแยกบ้านกุนบุญ
ที่ลุงทำงานนั่นแหละหน้าบ้านแม่คำใสน่ะ
ที่ พ่อพระเอกแม่นางเอกเนี่ย ไปทำงานอยู่ตรงนั้นรับซื้อมันสดอยู่ตรงนั้นให้เสียน้อง
อืม
นะ
ตรงที่บ้านแม่คำใสกับนะ
แม่น้องกับพ่อน้องเนี่ยไปแนะนำว่า
สาม แยกกวนบุญ
สั่งเครื่องจากเครื่องบดมะพร้าวจากดำช่างดำสุรินทร์ ราคา 4,500 สั่งทางออนไลน์ก็ได้ อยากได้เครื่องมา ทำ กลุ่มเลี้ยงด้วงสาคูเพื่อที่จะเข้าไปเสริม นะเพื่อจะเข้าไปเสริมในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ที่พ่อพระเอกเป็นประธาน
โอ้ยเหนื่อยนะ
กลุ่ม
สงสารลุงนะคะ
นะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีสมาชิก
เดี๋ยวเปิดอีกเครื่องหนึ่งนะคะ
ตั้งแต่7 คนขึ้นไป ก็สามารถตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้
อืม
พ่อพระเอก
สงสารลุงจริงๆอะ
ดัน มีความรู้ด้านนี้ด้วย นะเป็นคนชอบใฝ่รู้นะใฝ่หาความรู้ ก็เลยได้เป็นประธานกลุ่ม
อื
นะ
ม
เป็นประธานกลุ่มต้องทำอะไรบ้างกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต้องทำอะไรบ้างกฎระเบียบนะ ระเบียบวาระต่างๆต้องทำอะไรบ้างไปศึกษาตลอด ผ่านพช.พัฒนาชุมชนลุงไม่ได้ว่าอะไรเลยอำเภอดงหลวง
อืม นี่นะคะ
ผ่านเสียงก็ตามนั้นนะการสนทนาก็อยู่ประมาณนั้น
ค่ะขอบคุณนะคะ
การทำ